ฝรั่งเศสไม่ใช่มีดีแค่วายนะคะ อย่างทางซ้ายของเรานี่เลยค่ะ เครื่องอัดฟางเก่านอกนะคะ ฝรั่งเศส และเป็นป้ายเหลืองและผู้โชคดีต้องขอบคุณลูกค้านะคะ จากฉะเชิงเทรานะคะ รับ MF124 ฝรั่งเศสป้ายเหลืองนะคะ ที่เช็คระบบอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซ่นะคะ ลูกปืนนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นหนวดกุ้งมีกานะคะ ที่มีเปลี่ยนให้นะคะ และก็มีการเทสระบบทั้งหมดนะคะ อย่างชุดมัดก็มีการรื้อร้างทั้งหมดนะคะ พร้อมที่จะไปอัดเงินอัดทองที่ฉะเชิงเทราแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรอบๆก่อนที่จะไปฟังไม่ใช่ฟังเสียงนะนั่นคือรถ tractor ก่อนที่เราจะไป พบกับการ test ระบบนะคะ นี่ติดตรงปุ๊บนิ้ว นี่เลย บล็อกของตัวเชือกนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปอัดเงินอัดทองนะคะ เป็นฝรั่งเศสเลยนะคะ ป้ายเหลืองนะคันนี้และเป็นเก่านอกนะคะ ที่ไม่เคยใช้งานในไทย ชุดมัดที่ดูสดใสแบบนี้ก็คือมีการรื้อมาล้างแล้วก็มา test แล้วนะคะ อย่างที่เรียนกันไปในเบื้องต้นนะคะ test กันขนาดไหนเดี๋ยวเราตามคลิปกันต่อนะคะ ฟรีเครื่องกันก่อนนะคะ เตรียมส่งแล้วค่ะ MF124 นะคะ ไปสู่ฉะเชิงเทราเรานี่เองนะคะต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ test กันอีกรอบ test กันหลายๆรอบก็ยินดีค่ะ แค่นั้นแหละ ที่ได้ยินแค่นั้นแหละคือเขาลองมาหลายรอบแล้วค่ะ เจอกันได้นะคะตัวจริงที่นี่ทีเดียวค่ะ YD Y ดังอยู่ฝรั่งเศสก็เหมือนกับแมสซี่ดีๆ MF124 คันนี้ก็ไปอยู่ฉะเชิงเทรานะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆอีกครั้งนะคะ ที่สั่งจองอัดฟาง MF124 ของช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวเราอยู่ที่อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ย้ำกันนิดนึง นู่นเลยนู่นเลย ป้ายเหลืองๆใหญ่ๆนะคะ เราอยู่ระหว่างนะโตโยต้าและอีซูซุนะคะ ถนน 333 นะคะ เจอกันได้นะคะ เราเปิดนะคะ จันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะ สอบถามเพิ่มเติมว่าแมสซี่เด็ดแบบนี้ พิเศษแบบนี้มีอีกไหมโทรมาได้เลยนะคะที่ 063 นะคะ 926 4156 นะคะ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบ 063 นะคะ 926 4156 นะคะ หรือถ้าเราบอกว่าจะขอรูปเพิ่มเติมเข้าไปที่ขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage เราได้เลยนะคะ เราก็จะเจอทั้งรถ tractor และเครื่องอัดฟางชั้นยอดชั้นนำแบบนี้ของช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวส่วนคันนี้แมสซี่คันดี คันชั้นเลิศคันพิเศษคันนี้สู่ฉะเชิงเทราแล้วค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ มาช.ด่านช้างแล้วหิวข้าวไม่รู้ไปไหนนะคะ แนะนำค่ะไร่ชมอินนะคะ เปิด 11 โมงนะคะ ถึง 2 ทุ่มนะคะ แน่นอนว่าไร่ชมอินนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะร้อนเหมือนช.ด่านช้างหรือเปล่าเพราะด้านในนะคะกลางวันนะคะ มีที่ร่มนะคะให้เราอยู่ได้นะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะ ดูได้ค่ะบรรยากาศแบบนี้นะคะพร้อมอาหารบนโต๊ะและรู้นี่คือเมนูแนะนำก่อนเลยนะคะ หมูกรอบกรอบจริงไม่จริงต้องมาลองนะคะ ไร่ชมอินหยุดทุกวันพุธเท่านั้นแหละค่ะ